สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ 2021 ค่ะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อปีใหม่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่เสร็จหลังปีใหม่นั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ มาจากทีม Friend Rider Club นะคะ ลายเสื้อสวยมากนะคะ เป็นโทนสีเทาที่เห็นในกล้องตอนนี้นะคะ เรียกว่าเป็นโทนสีเทาเข้ม ตัดขอบด้วย โอ้ ทั้งสีแดงทั้งสีน้ำเงิน แล้วก็เล่นสีขาวด้วยนะคะ ลายเสื้อมีมิติมากนะคะ แล้วก็เท่มาก ด้านหน้าด้านหลังนะคะ มีใส่โลโก้ทีมนะคะ ที่ชัดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่างานเสื้อวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าโดยส่วนมากนะคะ คอวีสั่งมาน้อยมาก แต่คอวีจริงๆแล้วงานเท่มากนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วก็โดยส่วนมากผู้หญิงจะชอบงานเสื้อคอวีมาก สำหรับวันนี้นะคะ เป็นงานเสื้อคอวีเลยค่ะ คอวีแล้วก็ตัดขอบสีดำนะคะ อันนี้ให้เห็นแบบชัดๆไกลๆนะคะ ว่าเวลาใส่งานเสื้อแล้วเป็นยังไงบ้าง ที่ตัดขอบสีขาวเหมือนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ก็ยังเห็นเด่นชัดนะคะ มองไกลๆก็ยังชัดอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานละเอียดละเอียดกันใกล้ๆกันนะคะ งานเสื้อนะคะเป็นคอวี คอวีนะคะจะเล่นขอบเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวลายเสื้อค่ะ ตัวสียืนพื้นจริงๆนะคะ ยืนพื้นจริงคือสีเทา แต่เทาก็จะมีการไล่ขอบไล่เฉดสีด้วยนะคะ เป็นเทาแล้วก็เล่นลวดลายนิดหน่อยค่ะ สีพื้นจะเห็นเด่นชัดมากนะคะ คือสีเทานั่นเอง ตรงไหล่นะคะจะมีการเล่นสีค่ะ จะเล่นเป็นแดงกับน้ำเงินนะคะ เหมือนสีโทนสีธงชาติเลย แล้วก็มีตัดด้วยสีขาวด้วย แล้วก็จะเล่นด้วยโลโก้นะคะ โลโก้ทีมนะคะ ของทีม Friend Rider Club นะคะ since 2020 สำหรับปีนี้ก็คือ 2021 นะคะ ก็เสื้อทีมเสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยมากค่ะลายเสื้อนะคะ แขนเสื้อนะคะ เพิ่มเติมความพิเศษนะคะ ไม่ซ้ำใครนะคะ ก็คือสามารถออกแบบได้นั่นเองค่ะ แขนเสื้อนะคะ ลูกค้าก็เลือกที่จะ เล่นตัดขอบนะคะ เป็นลายธงชาติ จริงๆลายธงชาติสีนี้นะคะ ก็จะใกล้เคียงกับสีของลายเสื้อของลูกค้าเลยที่เป็นแดงน้ำเงินแล้วก็ขาวนะคะ สวยมากนะคะ สีกรม ไม่ใช่สีกรม สีเทา เรียกว่าสีเทา สีเทาเข้มนะคะ เรียกว่าเป็นสีเทาเข้มแล้วกันค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทีมงานที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะ ด้านหน้านะคะ สวยไปแล้วมาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็จะเห็นชัดเลยสีแดงกับน้ำเงินนะคะ น้ำเงินก็เป็นน้ำเงินไล่โทนออกฟ้าด้วย ส่วนสีแดงก็จะเป็นแดงแดงเข้มเหมือนแบบแดงไปส้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แดงสดนะคะ ด้านหลังขยายโลโก้ให้เต็มด้านหลังเลยค่ะ โลโก้หน้าอกนะคะ ขยายใหญ่ แล้วก็จะเห็นว่างานไล่สีนะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ ก็คือตัวสีเทานั่นเองค่ะ สวยมากนะคะ ลายเสื้ออาจจะดูเหมือนว่าโล่งๆหน่อย แต่ความจริงมันลงตัวด้วยลายของกรอบเสื้ออยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้งานเสื้อดูเท่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงานนะคะ ที่สั่งงานเสื้อเข้ามา แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ส่งภาพส่งคลิปให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ